สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์ยังพาเพื่อนๆอยู่ที่ร้านแคตตัสนะคะ เรามาดูแคตตัสสวยๆ ไม้อวบน้ำสวยๆ ราคาส่งกันเลยค่ะ ใครสนใจต้นไหนสอบถามเพิ่มเติมโทรถามเจ๊ที่ร้านได้เลยนะคะ เบอร์โทรมีให้ในคลิปค่ะ พร้อมส่งออนไลน์ทั่วประเทศไทย
เอาตัวดูข้างซ้ายมีเลย ยังไม่มีแต่มัน
สวยมากเลยนะคะ
มีขาย หกสี่หกห้าสิบตัวมันใหญ่ สี่สิบหกถึงห้าสิบ
กระถางละสามสิบนะคะด้านนี้
เองเนี่ยใส่ได้ตัวมันใหญ่
สวยมากเลยนะคะทุกคนดู ต้นไม้สวยๆเยอะมากเลยดูนะคะ ไม้อวบน้ำสวยๆค่ะ นะคะ
ตะกร้าค่ะ
หนูนี่กระถางเท่าไหร่คะลูก
ตัวนี้ร้อยยี่สิบบาทไอ้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบไซส์นี้ล่ะคะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะทุกคน ห้าสิบบาทค่ะดูนะคะนี่ห้าสิบบาท น่ารักมากเลยอ่ะ ห้าสิบบาทดูนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อมีที่ร้านทางร้านมีส่งออนไลน์นะคะทุกคนดูนะคะห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ กระถางแบบนี้จัด จัดลงกระถางแบบนี้นะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ จัดแบบนี้จะสวยๆแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนดูค่ะ สวยมากเลยนะ ร้อยห้าสิบ สวยมากเลยดูค่ะ จัดลงกระถางใหญ่แบบนี้ร้อยห้าสิบบาท สวยๆนะคะดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ มีออกดอกด้วย ใครสนใจแบบไหนต้นไหนโทรสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ ท้ายคลิปจะลงเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ทางร้านมีจัดส่งออนไลน์จ้า กระบองเพชรสวยๆไม้อวบน้ำสวยๆเยอะมากเลยค่ะดูค่ะ ร้านใหญ่มากเลยนะคะ ร้านส่งที่ซอยวัดพระเงินค่ะ ใครสนใจต้นไหนทักโทรสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะดูค่ะ
อันนี้ไม่สวยป้าไม่สวย
ที่รักนี้เท่าไหร่คะ กระถางละร้อยยี่สิบนะคะทุกคน สวยมากเลย ราคาเท่ากันกับตัวนี้
เท่ากันเลยค่ะ
นี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
เอาข้าวอะไรเดี๋ยวแม่จะไปซื้อข้าวให้เปาเอาอะไรไหมเอาอะไร จะเอาอะไรเร็วๆแม่จะไปแล้วเอาข้าว ขนมอยู่ในถุงมาลวกกินให้หมดไปก่อน
สวยๆนะคะดูค่ะ
อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
กระบองเพชรที่นี่เยอะมากเลยนะคะดู แคคตัสที่นี่สวยมากดูค่ะ ใครสนใจแบบไหนโทรสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ ท้ายคลิปจะลงเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ
เปาเอาอะไร เอาข้าวหมี่หรือว่ายังไง
ที่ร้านมีจัดส่งออนไลน์นะคะ
ขนมในถุงตั้งเยอะแยะกินให้หมดก่อนได้ไหม ขนมในถุงสรุปจะต้องทิ้งใช่ไหม
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ยายโสจะลงคลิปทุกๆวันตอนเที่ยงตรงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ